พ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุบูทุกคนมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินอาหารญี่ปุ่นกับย่ายแหล่
พ่อแม่กับครอบครัวมา
พ่อแม่กับครอบครัวนี่มาครับพ่อแม่กับครอบครัวมาเทื่อแรกว่าสิเป็นจังไดพี่น้องมาติดตามกันเด้อครับเด้อ บ่อยากเว้าหลายไปเข้าไปข้างในครับพี่น้อง
ไปค่ะ
แม่ว่าสู้อยู่ไหมสู้อยู่ป่ะ
สู้สู้
ครับผมมาพี่น้องมาครับมา
สวัสดีค่ะ ช่องตั้มมี่ เอาเพื่อนด่าวันแนวนี้ตั้ม
อันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้ว่าถ่ายรูป
<laughs> วันนี้มาหมดนะคะ
เออ
มาจากอุบลเลยนะครับเนี่ย
แต่ มาจากอุบลเลยนะคะ
พ่อเฒ่าเนี่ยพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าคุณพ่อเฒ่า
<laughs> หลานสาวคนสวย
เนี่ย
เนี่ย
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห
ยอด
จะเป็นเซตใหญ่นะคะ
เรือลำใหญ่จังเลย ขออนุญาตนะครับพี่ลองเสิร์ฟผมเนี่ย
อันนี้จะเป็นหัวปลาย่างซีอิ๊วค่ะ
น่ากินมาก
หมอนี่ก็มาเสิร์ฟอยู่นี่
ธรรมดาคนหล่อเนาะ
โอ้ยหมอนี่
ค่ะ อันนี้กุ้งเทมปุระนะคะของเด็กๆได้เลยค่ะ
ถ่ายรูปคนสวยครับ รับหน่อยรับหน่อยครับ
อันนี้ให้เด็ก
ขอบคุณครับ
ๆนี่ อร่อยไหมคะ
ครับพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นบอกว่าฝากคำใหญ่ๆจักคำเพิ่นว่า พี่น้องเด้อครับเด้อเพิ่นว่าฝากใหญ่จักคำผมก็สิเอาคำใหญ่ๆนี่ล่ะ เพิ่น โอ้ เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ
ประกอบด้วยแซลมอน
ใส่อีกนะ
นุย
เพิ่นสิกินได้บ่พี่น้อง
ขนาดนั้นเลยเว้ย
จัดไปเด้อนี่เด้อจัดไปพี่น้องเด้อ
วาซาบิ
โอ้พี่น้องครับโอ้
ใช่ไหม สุดแซลมอนฉ่ำๆ นี่ ปาดน้ำนิดนึง
อืม <laughs> ฟินไหม
มาก
ฟินมาก
แซ่บ
อืม อืม อืมโอเค อร่อยไหมอร่อยไหม
พี่น้องครับ
ว่าไง
ครับพี่น้อง
อืม <laughs> แซ่บจ้า บรรยากาศอัน มากินข้าวนอกบ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้
ปลาแซลมอนครับพี่น้อง
สเต็กปลาแซลมอนค่ะ อ๋อ แซ่บบ่ปะ อืม เบิร์ด
อันนี้อะไรเนี่ยพี่หนุ่ย
ยากิโซบะ
อัน เส้นมาม่าผัดซอสโอ้บ่แม่น
บ่แม่น
เส้นมาม่าผัดซอสบ้านผมเอิ้นเลย
กลับกูชี้ไปกลับกูชี้ไป
เอาบ่แม่นบ่ เอาพี่น้อง
ยากิโซบะ
อยากกินโซบะครับพี่น้อง ฮ้อนๆนี่บ่ให้กิน
เออ
พริก เจ้าถือกล่องขึ้นเลยเปรียบไอ้แท้เนาะ เออ เบื่อพี่น้อง
อืม
อืม โอ้ย บ่ได้กินอีกแล้วสั่งมาจานที่สี่ บ่ยังบ่ได้กินอยู่ยากิโซบะ
ไหนอ้วน ลองดิ
เส้นไม่มี เส้นหมดพี่หนุ่ยกินหมด
โอ้ แย่งเต็นเมียกินไหม
สั่ง อันนี้สั่งมาจานที่สี่ละค่ะ
โอ้ย มันเป็นแป้งเด็กมันเป็นแป้ง
จานที่สี่ก็ว่าไอ้จานที่สี่ว่าสิกินเองบ่ได้กินจ่อยหนุ่ยมา
เบียร์ต้องกินกุ้งปลาหมึกเสื้อกันเส้นไอศกรีมเนี่ย
มาจ้ะ กุ้งเด้งๆจ้ะ
เน้นเน้นหรือสั้นเอา
สั่งแล้ว
แซ่บ
แซ่บค่ะ
แซลมอน
แซ่บจ้ะพี่น้อง
เอา two-tone ดิเอาแซลมอนแล้วก็ เออนั่นแหละนั่นแหละเอาอัน
มันจะ
ทูน่า
นั้นด้วยอันนี้ด้วยไอ้ขาวๆด้วยหัวไชเท้าด้วย
อะไร
เท้า
อืมสีอย่างสวยเลยอ่ะ
ทูโทนนะคะ
อืม แซ่บ
จ้าซูชิจ้ะ
<laughs>
ทูน่านะคะ
เอาใส่ปลาหมึกด้วยเบียร์ใส่ปลาหมึกด้วยปลาหมึก
เหรอ
เออ
อย่างนี้นะคะ อืม
อื แซ่บ
ปลาหมึกกรุบกรุบ เนื้อแน่นมากค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋า แซลมอนฉ่ำๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่กินแค่คำเดียวค่ะ
นี่คุณจะ2ชิ้นเลยเหรอ
2ชิ้นเลย
แซ่บปะ สุด
สุดยอด แบบแห้งพี่น้อง
พี่กินจะหมดแล้วนะ
เด็กๆนะคะ
โอ้ยคำที่แซ่บที่สุด
ก็สิเป็นอ้วนๆในจักหน่อย เว้ยลูกไส้คุณป่อนค่ะ
แซ่บที่สุดแล้วคำนี้
ไส้คุณป่อน
แบบดี
อร่อยไหมคะ
นี่วาซาบิเอาไปหนึ่ง เต็มเลยสามถ้วย
ตะเกียบก็จะระยงระยางเลยนะคะ
แม่แซ่บปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่น้อง
มาเข้ามื้อนี้ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้วจ้ะพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะพาพ่อแม่มากินข้าวนอกบ้านจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้
สำหรับวันนี้อิ่มแล้วครับเนาะสำหรับพี่น้องกำลังรับชมรับฟังนะครับเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นี่นะครับวันนี้มาแล้วย่ายก็เทือแรกมาแล้วย่ายก็ดี ว่าแต่ว่าแม่
บ๊ายบาย
น้องสาวแม่ยาย
สวัสดีเลยสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เอาสำนีคลิปหน้ามาพอกันไหมนะครับผมลาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ